สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้ เอฟ ซี รอดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะเผื่อชอบ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนใจเลี้ยใจกับ แนวทางใจนะคะ ทุกคน ตัวเด่นเข้าทุกวันนะคะ จับคู่หลุดทุกวันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคน จะให้เด่นหกและห้ามาสอง สอง สาม สอง ห้านะคะ ทุกคนคู่กันคือห้า หนึ่งมาหาสอง สอง หาพี่น้องหาหนึ่ง หนึ่งหาคือคู่กันเนาะค่ะ เออเลขเด่นประจำวันก็หนึ่งกับหกก็หลุดนะคะ มาสอง สอง สาม สอง ห้าพี่น้องเด่นมาเลขห้านะคะ ตัวเด่นเข้าติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วทุกคนแต่จับคู่หลุดทุกวันนะคะ ทุกคน ช่วงกะมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ใครทำใจได้ก็ตามกันต่อไปนะคะ ผู้ใดทำใจบ่ได้ก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สถิติมีเขาไม่หลุดพี่น้องค่ะแอดมินอยากให้เข้าทุกวัน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคน เรามาดูวันที่สิบห้านะคะ ทุกคนตัวเด่นก็ได้ตัวเดิมนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ได้หกและห้าเนาะทุกคน คำนวณออกมาจากสถิติตัวเลขนะคะ ทุกคนได้หกและห้ากับวันที่สิบสี่จะมาหรือไม่เรามาดูกันว่าทุกคนจะชอบไหม คู่นะคะหกสามสามหก หกสองสองหก หกเจ็ดเจ็ดหก หกห้าห้าหก นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสี่สี่ห้านะคะ ทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือห้าหกหกห้านะคะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะ พี่น้องมือนี้ใจมักหาเจ็ดเจ็ดหาพี่น้องมัก ตามใจได้ค่ะ พี่น้องขาบ่มักบ่ชอบพี่น้องเลื่อนผ่านได้สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข เอ่อสักครู่นะทุกคนอยู่ที่เลขสองกับเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ เลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ตัวเด่นอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นหก สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด หกจับให้ทั้งสองคู่ ห้าค่ะห้า สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง ห้าเป็นคู่ที่มาเมื่อวานนี้แล้วเจไม่ได้จับให้นะคะเจจับแต่ห้า เจ็ดคู่ที่ชอบ เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันนี้ก็จะมาช้านิดนึงนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเจเพิ่งเลิกงานตอนสามทุ่มเนาะทุกคนเจทำงานพิเศษนะคะทุกคนสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะวันจันทร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคปันมานโชคกูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ